เมื่ออาจารย์บอลออกคอสม้าขวาตีเม็ดซ้ายแต่ดันมีเซียนเม็ดซ้ายตัวจริงมาขอปะทะด้วยจะเป็นยังไงงานนี้ไปดูกันครับ ในเกมนี้นะครับอาจารย์บอลเนี่ยเดินเป็นหมากฝ่ายสีขาวเดินม้าโยงขวาปูเบี้ยวริมมาครับทางด้านของหมากฝ่ายสีแดงครับไม่รอช้าทิ่มเบี้ยขึ้นมาทันทีหวังที่จะโจมตีหน้าเบี้ยของอาจารย์บอลครับแต่ถ้าว่าอาจารย์บอลเนี่ยไม่ยอมที่จะเอาเบี้ยเนี่ยแทงเป็นเบี้ยสูงแต่ใช้วิธีการกินครับหมากฝ่ายสีแดงครับใช้เรือกินตอบทางด้านอาจารย์บอลใช้ม้าเนี่ยยกจับเรือไว้สีแดงโยกเรือถอยแต่ถอยไม่สุดครับเจอหมากฝ่ายสีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามาบุกอีกหนึ่งทีทางด้านของหมากฝ่ายสีแดงจรลีใช้เบี้ยกินตอบหมากฝ่ายสีขาวเบี้ยกินตอบอีกทีหนึ่งครับหมากฝ่ายสีแดงใช้เรือมากดที่ตรงเบี้ยตรงนี้ไว้ครับเผื่อจะได้กินแล้วครับพี่น้องทางด้านของหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยกินตัดครับใช้เป็นเบี้ยหงายครับ สีแดงกินโคนนะ และหมากฝ่ายสีขาวครับโยกเม็ดขึ้นมาครับในตาเดินนี้มีประเด็นครับคือถ้าเกิดว่าเอาเรือกินเบี้ยเนี่ยก็สามารถกินได้ครับคือตอนนี้หมากฝ่ายสีขาวเนี่ยต้องการที่จะใช้ตัวใหญ่เข้าโจมตีก่อนครับแต่ทางด้านของหมากฝ่ายสีแดงครับหวังสูงครับอยากที่จะทำลูกล่อลูกชนครับเพราะว่าเรือของฝ่ายสีขาวที่กอไก่หนึ่งเนี่ยไม่มีตัวผูกครับเผื่อได้กินเรือจานบอลฟรีครับแต่ถ้าว่าจานบอลเนี่ยแก้เกมครับโดยการใช้เรือเนี่ยมากดหน้าขุนครับในตาเดินนี้ครับหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยใช้โคนขึ้นมาครับตาเดินนี้เป็นตาเดินที่ไม่ดีของสีแดงนะครับพอใช้โคนขึ้นมาเสร็จเนี่ยสีขาวใช้เบี้ยกินครับ สีแดงใช้เบี้ยกินตอบครับจากตาเดินนี้ครับทำให้หมากฝ่ายสีแดงเนี่ยเจอบุกชุดใหญ่ไฟกระพริบปิ๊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 บเลยครับใช้ม้ากินแรกเข้ามาใช้เรือกินเบี้ยฟรีเข้ามาอีกรูปทรงหมากฝ่ายสีแดงดูไม่ค่อยดีเลยครับจังหวะนี้ครับจากนั้นครับหมากฝ่ายสีขาวนะครับเจอหมากฝ่ายสีแดงใช้เรือเนี่ยโยกเข้ามาจับโคนครับถอยผูกครับจากนั้นของหมากฝ่ายสีขาว สีแดงไม่รอช้าต่อเรือทันทีครับสีขาวกินตอบและหมากฝ่ายสีแดงครับเซียนเม็ดซ้ายลึกลับนะใช้เรือกินคืนครับจากจุดนี้ครับหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยเข้าโจมตีชุดใหญ่อีกครับโดยการนำเรือเนี่ยครับมากดเบี้ยไว้ครับ เจอหมากฝ่ายสีแดงทิ่มลอยให้กินฟรีครับจากนั้นฮะ สีขาวใช้เรือกินเบี้ยครับ สีแดงกินหงายครับและหมากฝ่ายสีขาวใช้โคนกินตอบครับ ในตาเดินนี้ครับเลือกที่จะโยกม้าเนี่ยมาผูกโคนไว้ก่อนครับแต่ทางด้านของสีขาวเนี่ยก็บุกโจมตีชุดใหญ่ครับโดยการใช้เบี้ยเนี่ยลงมาครับเป็นเบี้ยคู่ฮะ สีแดงก็พยายามเดินขุนมาครับเผื่อจะไปไล่เรือฮะ แต่ทว่าครับเจอแทงไล่ม้าครับม้าจึงต้องถอยครับพอม้าไปถอยเสร็จเนี่ยเจอหงายเบี้ยเข้ามาเนี่ย ตรงจุดนี้ครับหมากฝ่ายสีแดงแก้เกมครับโดยการเอาม้าเนี่ยมาจับเรือไว้หวังว่าจะได้กินเบี้ยฟรีแต่ทว่าครับสีขาวครับมีศอกลึกๆอยู่ครับก็ใช้เรือเนี่ยมากดดันม้าครับจุดนี้ครับอาจารย์บอลเนี่ยเจอสีแดงนะเซียนเม็ดซ้ายถอยโคนลงมาล็อกเรือไว้ครับจะแก้เกมยังไงฮะ ใช้ม้ายกลงมาครับโดยหมากฝ่ายสีขาวครับในตาเดินนี้ก็เป็นตาเดินสำคัญนะครับคือหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยเขาคงรำคาญนะใช้แบบเรือตัดม้าไปเลยครับใช้เม็ดกินนะ พอใช้เม็ดกินเสร็จเนี่ยสีแดงก็ได้โอกาสนะครับในการเอาขุนเนี่ยครับกินเบี้ยหงายครับจุดนี้ครับทางด้านอาจารย์บอลเนี่ยทิ้งดิ่งครับมีศอกอยู่ครับใช้เม็ดเนี่ยครับมาล่อซื้อโคนเลยถ้าเอาโคนกินม้าฟรีถ้าเอาม้ากินโคนฟรีฮะแต่เพราะว่าหมากฝ่ายสีแดงครับก็เลือกที่จะเอาขุนเข้ามาดามครับ อาจารย์บอลก็ทิ้งเรือไปเลยครับไม่สนใจเรือฮะ แต่ว่าได้ทั้งโคนได้ทั้งม้านะครับค่อนข้างคุ้มทีเดียวฮะ ก็เกิดการกินแลกไปฮะ พอไปกินแลกในลักษณะนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่ารูปทรงของสีขาวเนี่ยดูค่อนข้างดูดีกว่านะครับเพราะหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยก็เข้าโจมตีโดยการบุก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 ไปฮะ นี่ก็ขึ้นมา นี่ก็เดินโคนนะ ตรงจุดนี้ก็ปูเบี้ยคู่ครับคือไอเดียของสีขาวก็คือว่าถ้าเอาม้านะครับของสีแดงออกไปได้ก็คือชนะเลย นี่ก็ทิ่มเบี้ยมาฮะ สีแดงขึ้นขุนครับทางด้านของสีขาวขอขึ้นขุนบ้างเตรียมตัวที่จะเอาเอาโคนเนี่ยไปลุกกินม้าครับ สีแดงถอยม้าไว้ก่อนครับ จากนั้นก็เกิดการวนหมากเกิดขึ้นครับ ค่อยๆบีบลงมาเรื่อยๆครับจุดนี้ครับหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยโยกม้าหลบครับเจอเบี้ยหงายลุก ต้องจำเป็นต้องขยับขุนหลบนะอาจารย์บอลนะครับใช้โคนมาตั้งรับที่เดิมครับหมากฝ่ายสีแดงก็พยายามม้วนตัวขึ้นนะสีขาวก็พยายามบิดตัวครับไม่ให้ หมากฝ่ายสีแดงเนี่ยออกมาได้นะครับ นี่ก็พยายามบิดตัวอยู่นะ บิดตัวไปบิดตัวมาครับ ถ้าเกิดว่าจับม้าได้เนี่ยก็คือว่าชนะทันทีอะ วิธีการเดินของสีแดงเนี่ยครับเหมือนทำท่าจะ ล่องจุนนะครับสำหรับม้าตัวนี้ ลุกเข้ามาทีหนึ่งครับ ถอยขุนครับตรงนี้ก็เดินเบี้ยหงายครับ จุดนี้สีแดงเดินไม่ค่อยดีครับเดินเบี้ยหงายนะเดินเบี้ยคว่ำนะครับขึ้นมานะทำให้สีขาวเนี่ยใช้โคนมาได้ครับแต่เป็นแผนของ หมากฝ่ายสีแดงนะครับก็คือว่าต้องการเอาม้ามาจับนะแต่ก็ไม่ค่อยดีอยู่ดีอะเจอโคนลุกครับ ขยับถอยนะ ตรงจุดนี้ก็เดินเบี้ยมา เดินขุน เดินขุนไล่มาครับเจอลุกทีหนึ่งครับตรงจุดนี้ไม่ใช่ปัญหาครับ ขยับขุนมาติดม้าฮะ ม้าขยับครับ ขยับขุนอีกครับ ม้าขยับเข้ามาอีกครับ ยังไม่จำเป็นต้องกินเบี้ยฟรีนะเพราะว่า ม้าของฝ่ายสีแดงเนี่ยไม่ค่อยดีนะ ตรงนี้ก็เดินขุนมาฮะ ตรงนี้ลุกทีหนึ่งครับ ขยับขุนนะ ตัดโคนครับ เกมเขาค่อนข้างเคลียร์นะว่าหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยค่อนข้างเป็นต่อชัดเจนนะตรงนี้ก็เอาขุนมาล็อกนะ นี้ก็ขยับขุนทีหนึ่งครับ ขุนติด กินเบี้ย เอาขุนกินครับแล้วหมากฝ่ายสีขาวนะครับก็ชนะนะครับโดยที่หมากฝ่ายสีแดงเนี่ยเป็นฝ่ายขอยอมแพ้นะวันนี้ก็เอาเกมเด็ดๆมาให้ดูครับว่าเฮ้ยมันก็เด็ดดีนะสำหรับม้าโยงขวานะตีเม็ดซ้ายนะสไตล์เซียนบอลวอลโลดนะเป็นยังไงครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หมากรุกไทยกันว่าผู้ใฝ่รู้แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน ให้ของขวัญสุดพิเศษกับตัวคุณด้วยชุดหมากรุกกระดานไม้พับ ผลิตจากวัสดุอย่างดีมีกระดานพร้อมตัวหมาก ราคาเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งครับผม
Think I've been here before. I know that I must have met you in a past life. Got my heart on the floor. Go slow. Go slow. Keep me falling for you all night. Tell me.